อี พี สาม แฟนผมเองคือถ้าคุณถูกใจผมยกให้ได้นะเจ้าของคาสิโนยกมือขึ้นกอดอกแล้วเพ่งมองภาพหญิงสาวในมือถือไม่ใช่ครั้งแรกสำหรับข้อเสนอแบบนี้ยกให้เป็นแทนเงินที่เป็นหนี้นะหรือใช่ครับเสี่ยปรินทร์ส่ายหน้าไปมาทำให้นิพัฒน์ถึงกับผวาเฮือกลูกน้องเข้ามายึดแขนแล้วทำท่าจะตัดนิ้วก้อย คนอื่นๆพ่อคุณยังรับเลยแล้วคุณจะไม่เหมือนพ่อคุณหรือไงเพียงดวงตาคมตวัดสายตาจ้องมองนิพัฒน์ก็รู้ตัวว่าตัวเองพูดผิดไปแล้วถ้าผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนคุณจริงก็คงช้ำจนไม่เหลือค่าอะไรแล้ว เขายักไหล่เสี่ยครับผู้หญิงบริสุทธิ์มันหายากแค่ผู้หญิงที่ร่าลีลารักตอบสนองได้ทุกท่วงท่าไม่ได้มีเยอะนะครับ ขนาดนั้นเชียวปรินอยากจะหัวเราะแต่ต้องรักษาบุคลิกของตัวเองไว้ครับเสี่ยถ้าอย่างนั้นผมของเห็นสินค้าก่อนแล้วค่อยต่อตกลงเรื่องราคาได้ครับได้ นิพัฒน์รีบคว้าโอกาสไว้ไปพาตัวมาซิเอ่ยยายพันเอ้ยแฟนผมไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วอยู่ที่ไหนเขาขมวดคิ้ว เธอทำงานที่โรงแรมนิพัฒน์บอกชื่อโรงแรมไปแล้วความคิดชั่วร้ายก็เกิดขึ้นในหัวผมรู้จักใกล้ที่ทำงานของผมเขาพยักหน้ารับเอาเธอลองเล่นเกมดูเสียหน่อยถ้ามันกล้าตุกติกก็ไม่ยากที่จะจัดการ ผมจะแวะไปดูตัวสินค้าก่อนแล้วค่อยรับข้อเสนอของคุณ ระหว่างนี้ขอให้ลูกน้องผมคอยติดตามดูแลความปลอดภัยให้คุณก็แล้วกันครับครับนิพัฒน์ยิ้มกว้างแต่ในใจตรงข้ามให้ลูกน้องตามมาคุมตัวกลัวเขาเบี้ยวหนี้นั้นแหละทำเป็นพูดดีไปอย่างนั้นแหละปรินทร์หันไปพยักหน้ากับลูกน้องแล้วเดินออกไป เขาเองก็ต้องกลับไปดูงานที่บริษัทของตัวเองอยู่แล้วจะแวะไปดูสินค้าก่อนก็ไม่เสียหายสักเท่าไหร่ เขาสั่งงานลูกน้องเรียบร้อยแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพด้วยรถตู้หรูหราและข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าของเขาเข้างานกระบ่ายปรินทร์พึมพำกับตัวเอง เมื่อถึงกรุงเทพก็เข้าบริษัททำงานปกติพอถึงช่วงบ่ายเขาก็แค่ขับรถไปไม่กี่ช่วงตึกก็ถึงโรงแรมที่นิพัฒน์บอก ชายหนุ่มนั่งดื่มกาแฟร้อนในร้านกาแฟเก๋ไก๋เหมาะกับที่เป็นโรงแรมระดับห้าดาว แล้วสายตาของเขาก็มองเห็นหญิงสาวรูปร่างได้สัดส่วนดวงตาคมจ้องมองสินค้าที่เดินเข้ามาในชุดพนักงานต้อนรับเสื้อผ้าสีดำขลิบทองทำให้รูปร่างเธอดูเพรียวมากขึ้น สะโพกกลมที่ชวนมองและใบหน้าหวานที่ระบายรอยยิ้มตลอดเวลาผู้หญิงสวยขนาดนี้เป็นแฟนได้ผีพนันอย่างนิพัฒน์ได้ยังไงกัน เขาประเมินราคาอย่างพอใจก่อนจะหยิบโทรศัพท์ต่อสายถึงลูกน้องให้ติดต่อนิพัฒน์เพื่อตกลงข้อเสนอกันอีกครั้งเขาลุกขึ้นยืนเต็มความสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตร รีตามองหญิงสาวก่อนจะหยิบแว่นกันแดดมาสวมแล้วเดินออกไป โดยที่คนถูกมองไม่รู้ตัวว่าตัวเองนั้นได้ถูกตีตราเป็นสินค้าใช้แทนหนี้พนันไปแล้ว ตอนที่สามพิชยนรีมาทำงานตามปกติแต่ก็อดระแวงไม่ได้ ตั้งแต่เจอเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้เธอคอยระวังตัวมากเป็นพิเศษไม่ใช่เพียงกับนิพัฒน์เท่านั้นกับลูกค้าที่เข้ามาใกล้เธอก็คอยระวังเหมือนกันเรื่องที่ชวนให้หงุดหงิดคือส่วนใหญ่ที่มาจีบเพราะอยากได้เธอเป็นเมียน้อยเสียมากกว่า หญิงสาวถอนหายใจเบาๆไม่รู้ทำไมเธอถึงได้มีเสน่ห์ต้องตาหนุ่มใหญ่นักนะทั้งที่เธอก็มั่นใจว่าตัวเองไม่ได้ยั่วยวนใครไม่ได้แต่งตัวเซ็กซี่ด้วยหากไม่ใช่ชุดฟอร์มของโรงแรมแล้ว เธอก็ใส่เพียงเสื้อยืดกางเกงสบายๆแค่นั้นเองแถมยังไม่ค่อยไปเที่ยวกลางคืนที่ไหนกับใครอีก ถึงจะทำงานเป็นพนักงานต้อนรับแต่พอจบหน้าที่แล้วเธอมักไม่ค่อยไปสังสรรค์กับเพื่อนร่วมงานนัก นอกจากวาระพิเศษอย่างเลี้ยงวันเกิดอะไรแบบนั้นเธอชินกับชีวิตแบบนี้แล้วและไม่คิดว่าตัวเองมีปมด้อยอะไรหญิงสาวเลิกงานกระดึกในเวลา เจ็ดนาฬิกาหลังจากเปลี่ยนชุดฟอร์มพนักงานเป็นเสื้อผ้าฝ้ายกับกระโปรงยาวแล้วเธอก็โบกมือลาเพื่อนที่เข้ามาทำหน้าที่แทน เดินออกไม่ไกลนักมีรถขายข้าวเหนียวหมูปิ้งเธอแวะซื้อสามไม้กับข้าวเหนียวหนึ่งห่อเดินมาได้อีกสักระยะเจ้าหมาแม่ลูกอ่อนก็ร้องครางหงิงหงิงทำหน้าดีใจที่เห็นพิชยนารีไงหิวละสิเธอทักแม่หมามอมแมมมีลูกหมาตัวอ้วนสองตัวกระดิกหางไปมานั่งก่อนรอก่อนเดี๋ยวทำให้กิน เธอสั่งและมันก็รู้ความนั่งรอแต่เจ้าลูกหมาส่ายหางไปมาอยู่ไม่สุขเอาเสียเลยใบหน้าสวยยิ้มแล้วหัวเราะเบาๆมือเรียวรูดเอาเนื้อหมูปิ้งออกจากไม้แล้วบีบเป็นชิ้นเล็กๆกับข้าวเหนียวคำน้อยๆป้อนใส่ปากหมาทั้งสามที่ละตัวค่อยๆกินนะเดี๋ยวติดคอ เธอคุยกับเจ้าหมาแม่หมากินน้อยราวกับยอมให้ลูกตัวเองได้กินเยอะกว่าเห็นแล้วเธอก็อดคิดถึงแม่ตัวเองไม่ได้ เพราะตัวคนเดียวและไม่มีแฟนหรือคนรักเธอไม่ได้สนใจวันหยุดวันพักของตัวเองนักหากเพื่อนมาขอแลกเวรเธอก็เต็มใจ งานที่โรงแรมวันหยุดของคนอื่นคือวันที่ทำงานหนักของเธอ แต่เอาเถิดเธอยังมีเรี่ยวแรงอยู่วันหยุดวันลาป่วยวันลาพักร้อนเธอก็ยังไม่ได้ใช้เสียทีทำงานมาสองปีเธอไม่ค่อยเจ็บป่วยอะไรนักอย่างมากก็แค่เป็นหวัดหรือปวดหัวนิดๆหน่อยๆแต่หญิงสาวก็นึกถึงเมื่อหลายวันก่อนที่เธอโทรศัพท์ไปบอกแม่ที่โอนเงินไปให้แม่เปรยๆว่าอยากไปเที่ยวเมืองจีน พันไม่มีวันหยุดยาวๆบ้างหรือลูกหนูเพิ่งทำงานได้ไม่นานยังไม่กล้าใช้วันหยุดยาวค่ะแม่ลองปรึกษาหัวหน้าดูนะแม่อยากไปเที่ยวอยากเห็นอะไรแปลกหูแปลกตาบ้างค่ะแม่หญิงสาวเข้าใจแม่ตัวเองดีแม่เหนื่อยและจมอยู่กับความเศร้ามานานแม่ควรมีชีวิตที่ได้ดีเหมือนตอนที่พ่อยังอยู่ แม่ทำงานหนักไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหน เธอเองก็เหมือนกันห่วงแต่เรื่องเรียนอยากเรียนให้จบเร็วๆจะได้หางานทำแบ่งเบาภาระของแม่กลายเป็นว่าเธอเองก็ไม่เคยไปเที่ยวไหนไกลๆเหมือนกัน สองปีแล้วนะน่าจะพอหาวันหยุดติดกันได้บ้างพิณรีมองดูแม่หมากับลูกกินข้าวเหนียวหมูปิ้งหมดเกลี้ยงแล้ว เจ้าลูกหมาทำหน้าเหมือนไม่อิ่มหญิงสาวหัวเราะแล้วเอานิ้วจิ้มหน้าผากของลูกหมาเบาๆกินจนพุงปลิ้นแล้วไม่ต้องมาอ้อนขอกินอีกเลย เธอลุกขึ้นยืนเปิดกระเป๋าแล้วหากระดาษทิชชู่เพื่อจะเช็ดมือของตัวเองเสร็จแล้วส่งยิ้มให้ลูกหมาอย่าสนให้มันเยอะนักแถวนี้รถยิ่งเยอะๆอยู่ด้วย เธอสั่งอยากจะเอาไปเลี้ยงแต่ก็ไม่มีที่เลี้ยงเธอเจอครอบครัวหมาน้อยที่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง เธอเองก็คิดอยู่ว่าจะจัดการอย่างไรดีจะหาบ้านที่อบอุ่นให้หมาเหล่านี้ได้อย่างไรหญิงสาวถอดหายใจเบาๆหมุนตัวเดินออกมาอย่างใจลอยนั่นสิใครๆก็อยากมีบ้านที่อบอุ่นทั้งนั้น เธอเองก็อยากได้บ้านที่อบอุ่นกลับคืนมาไม่แน่ใจว่าตัวเองคิดผิดหรือเปล่าที่ทิ้งแม่ไว้แบบนั้นคนพวกนั้นอันตรายหรือจริงใจกันแน่ร่างเพรียวเดินห่างออกมาได้ไม่เท่าไหร่รถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก็แล่นหลบรถติดขึ้นฟุตบาทหญิงสาวเบี่ยงตัวหลบแต่ไม่กี่นาทีต่อมาเธอก็ได้ยินหมาร้องเสียงหลง เอ็งงงงงงพิณรีสะดุ้งเฮือกรีบหันกลับไปมองภาพที่เห็นคือแม่หมากระเด็นไปทางหนึ่งรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นจอดแล้วทำท่าจะเตะลูกหมาที่สับสนจะวิ่งไปหาแม่ของตัวเองหยุดนะพิชยนารีต่อว่าเสียงดังแล้วรีบวิ่งไปดูแม่หมาทันทีไม่มีเลือดออกไม่รู้ว่าบาดเจ็บตรงไหนเห็นเพียงร่างกายของแม่หมาสั่นระริก หลบไปกูจะเตะมัน มันมาขวางรถกูวิ่งตัดหน้ารถกูเกือบล้มนี่มันทางคนเดินไม่ใช่ทางรถวิ่งพิณรีเถียงกลับด้วยความโกรธอีบ้ามึงเป็นเจ้าของหมาหรือไงวะกูจะได้เรียกาเสียหายคุณขับรถบนทางเดินนี่ก็ผิดกฎหมายแล้วนะนี่ขับชนแม่หมาไม่คิดจะมาดูยังจะเตะลูกมันอีกบอกมาซิว่าแบบนี้ใครผิดกันแน่ น้ำเสียงราบเรียบดังมาจากผู้ชายในชุดสูทสีน้ำเงินเข้มจนเกือบดำเขาสวมแว่นกันแดดสีดำอันใหญ่จึงไม่อาจคาดเดาได้ว่าเจ้าของน้ำเสียงคิดอะไรอยู่คนขับมอเตอร์ไซค์เพิ่งรู้สึกตัวว่าตัวเองเป็นเป้าสายตามีบางคนหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปมันเห็นท่าไม่ดีรีบขับรถออกไป พิชยนรีไม่มีเวลาสนใจคนตัวใหญ่ที่เข้ามาช่วยนัก เธอเป็นห่วงแม่หมาและลูกๆที่เข้ามาคลอเคลียไม่ยอมห่างคุณเป็นเจ้าของหมาเหรอเปล่าคะแต่ หญิงสาวพยายามตั้งสติเอาเธอรถผมจอดตรงนั้นผมจะอุ้มแม่ไปหาหมอคุณจะเอาตัวเล็กไปด้วยกันก็ได้นะค่ะค่ะ พิชนรีทำตามที่เขาบอกเขาอุ้มหมาแม่ลูกอ่อนง่ายดายและไม่กลัวเสื้อผ้าจะเปื้อนเปรอะ เธออุ้มเจ้าตัวเล็กวิ่งตามเพราะเขาขายาวแค่เดินเร็วๆก็เท่ากับเธอวิ่งแล้ว เธอตกใจเล็กน้อยที่เห็นรถเก๋งคันหรูสีดำมันวาวจอดอยู่เขากดรีโมทกุญแจแล้วพยักหน้าให้เธอเปิดประตู คุณนั่งเบาะหลังแล้วกันจะได้ช่วยดูหมาหมาด้วยค่ะ หญิงสาวเปิดประตูเข้าไปนั่งอย่างรวดเร็วแล้วเขาก็ส่งแม่หมาไว้บนตักเธอ เขาเดินอ้อมไปที่ฝั่งคนขับแล้วขับรถออกไปทันทีมีโรงพยาบาลสัตว์อยู่ใกล้ๆนี่ใช่ไหมแค่เลยสี่แยกไฟแดงหน้าไปประมาณห้าสิบเมตร ครับมือเรียวลูบหัวแม่หมาอย่างปลอบโยนเป็นห่วงหมาจรจนลืมไปว่าเธอนั่งอยู่ในรถของคนแปลกหน้าไม่กี่นาทีต่อมารถก็จอดหน้าโรงพยาบาลสัตว์เขาจอดรถแล้วก็มาอุ้มแม่หมาลงจากรถ เธอต้องอุ้มลูกหมาตัวอ้วนน่ารักในวงแขนสองตัวตามเขาเข้าไปด้วยหมอครับหมาโดนรถชนครับ ทางนี้เลยค่ะชายหนุ่มอุ้มหมาไปด้านในครู่ต่อมาก็เดินออกมาเห็นหญิงสาวกำลังกรอกเอกสารอยู่เธอเขียนอะไรเสร็จแล้วก็หันมาทางเขาแล้วส่งยิ้มให้ขอบคุณมากนะคะไม่เป็นไร เขาถอดแว่นนอกันแดดออกแล้วดูเวลาที่นาฬิกาข้อมือเขาเห็นท่าทางตกใจของเธอหญิงสาวเดินเข้ามาใกล้แล้วยกมือขึ้นปัดขนหมาบนเสื้อของเขา เสื้อคุณเลอะหมดแล้วไม่เป็นไรของแค่นี้ส่งซักได้คุณต้องไปทำงานหรือเปล่าฉันอยู่ดูหมาเองได้ค่ะ เธอถามอย่างเพิ่งนึกได้นี่มันเวลาเช้าที่ใครต่อใครไปทำงานนี่ก็มีแต่เธอนี่แหละที่จะไปนอนไม่เป็นไรผมไม่รีบเขาตอบน้ำเสียงฟังดูเย็นชาไม่อยากบอกว่าเขาเพิ่งกลับมาจากเลี้ยงและกำลังจะกลับบ้านหาที่ซุกหัวนอนและไม่คิดว่าตัวเองจะบังเอิญได้เจอหญิงสาวอีกครั้ง ถ้าไม่เจอคุณฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงดีหญิงสาวรู้สึกได้ว่าเขาเป็นคนดีมีน้ำใจ อย่าคิดมากไปเลยเขาพูดขึ้น แล้วจะทำยังไงต่อกับหมาพวกนี้หญิงสาวทำหน้ายุ่งฉันอยู่คอนโดคงเอาพวกเขาไปเลี้ยงไม่ได้อาจจะฝากพี่รปภให้ช่วยเลี้ยงไปก่อนพอแม่หมาหายดีก็จะประกาศหาบ้านให้หมาพวกนี้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเอาไว้ที่ธนาคารของผมก็ได้ผมจะให้รอปอภอเลี้ยงให้ ธนาคาร ธนาคารอะไรนะคะ ธนาคารสยามเครดิตนะ เขาพูดเพิ่มเติม อ้อใกล้ๆนี่เองนี่คะ เธอยิ้มกว้างคุณทำงานที่นั้นเหรอคะ ชายหนุ่มหน้านิ่งไปนี่เธอไม่รู้จริงๆหรือว่าเขาเป็นเจ้าของธนาคารสยามเครดิต เขาเห็นหน้าเธอครั้งเดียวก็จำได้ว่าเธอเป็นสินค้าที่นิพัฒน์เสนอให้เขาเอามาใช้หนี้สองแสนห้า พิชยนารีเห็นใบหน้าเขาเคร่งขรึมทำให้ตัวเองหยุดยิ้มไป เธอพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าจะอ้าปากถามก็เห็นคุณหมอเดินออกมาจากห้องรักษาพอดีน้องหมากระดูกขาหลังหลุดนะคะต้องเอ็กเรย์ไม่ต้องผ่าตัดแต่ดมยาสลบแล้วดึงขาค่ะ ค่ะเธอพยักหน้าให้หมอทำการรักษาเจ้าตัวเล็กร้องโวยวายอย่างน่าสงสารหญิงสาวย่อตัวลงนั่งกอดปลอบพวกมันไว้กิริยาท่าทางอ่อนโยนนั่นยิ่งทำให้ปรินทรรู้สึกงุนงง ผู้หญิงคนนี้ไม่รู้จักเขาและแน่นอนว่าคงไม่รู้ว่าตัวเองกลายเป็นสินค้าแลกเปลี่ยนใช้หนี้ไปแล้ว ถ้าจะว่าเสแสร้งแกล้งทำสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็บังเอิญเกินไปใครจะเจาะจงให้มันเกิดขึ้นได้แม่นยำขนาดนี้ฉันจะออกค่ารักษาเองค่ะหญิงสาวพูดขึ้นเผื่อว่าอีกฝ่ายจะคลายสีหน้ากังวลลง